เพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันสำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์กับเพลงที่มีชื่อว่าปากว่ารักใจก็ร้ายโดยก่อนหน้านี้ค่ะที่ครูเต้ยได้มีการร้องสปอยเพลงนี้ก่อนที่จะปล่อยตัวเต็มก็มีคนนะคะพากันโยงว่าเจ้าตัวแต่งให้กับอดีตคนรักหรือเปล่าแต่ใดๆแล้วค่ะแฟนคลับเขาก็เข้ามาคอมเมนต์โต้นะคะว่าเอาจริงๆถ้าใครติดตามครูเต้ยมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมักจะแต่งเพลงแนวนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเป็นพิเศษเลยไม่จำเป็นต้องแต่งให้ใครด้วยซ้ำค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่มีดราม่าอะไรแล้วแต่ว่าล่าสุดนะคะหลังจากที่ครูเต้ยลงคลิปโปรโมทเพลงใหม่นี้ค่ะก็มีหลายคนแห่เข้ามาคอมเมนต์บางก็เข้ามาชื่นชมความหล่อบางคนเข้ามาแซวเรื่องการถ่ายคลิปของเจ้าตัวหรือจะชมว่าเพลงใหม่เนี่ยเพราะมากๆแต่ก็ดันมีคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตรายหนึ่งที่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าลงคลิปกับน้องน้ำหน่อยคิดถึงไม่มีใครจะเหมาะสมกับครูได้เท่าน้องน้ำอีกแล้วหากันจนเจอนะครับเรียกว่าก่อนหน้านี้นะคะมันก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แนวๆนี้อยู่บ้างในช่องโซเชียลของครูเต้ยเองโดยหลายคนค่ะก็จับสังเกตว่าหลังจากที่น้องน้ำมีดราม่านะคะเรื่องเคยทะเลาะกับเพื่อนจนถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันจนเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงไปแล้วนั้นค่ะด้านช่อง TikTok ของครูเต้ยเองก็ไม่ได้มีการลงคลิปคู่กับน้องน้ำอีกจนแฟนๆนะคะบางส่วนเนี่ยก็เรียกร้องกันเข้ามาว่าอยากจะเห็นโมเมนต์คู่กันของครูเต้ยกับน้องน้ำซึ่งพอมีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้แล้วนะคะถึงแม้ว่าช่องครูเต้ยจะไม่ได้ลงโมเมนต์หวานๆในช่วงนี้แต่ทางฝั่งของน้องน้ำเองค่ะเขาก็เพิ่งลงคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดครูเต้ยไปนะคะพร้อมกับให้ของขวัญสุดพิเศษและหนึ่งในนั้นก็มีแหวนคาเทียที่น้องน้ำเนี่ยตั้งใจมอบให้ครูเต้ยด้วยค่ะก็เป็นอันยืนยันความรักนะคะว่ายังหวานชื่นแล้วโมเมนต์เซอร์ไพรส์เนี่ยครูเต้ยก็มีน้ำตาด้วยพร้อมกับบอกนะคะว่าขอบคุณที่ตั้งใจทำให้วันธรรมดาของพี่เนี่ยเป็นวันที่แสนพิเศษทุกอย่างที่หนูทำให้ในปัจจุบันนี้มันดีมากๆเลยนะพี่รับรู้มาตลอดว่าหนูทำมันเต็มที่มากๆกับปัจจุบันเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นทุกคนสัมผัสได้ถึงความตั้งใจและความจริงใจของหนูจงรักษารอยยิ้มนี้ไปตลอดนะครับพร้อมกับปิดท้ายด้วยบอกรักน้องน้ำด้วยค่ะด้านน้องน้ำก็คอมเมนต์ตอบนะคะว่าขอบคุณเช่นกันนะคะมีความสุขจังรักนะคะหลายๆคนก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักนะคะแล้วก็ความรักของคู่นี้ที่เรียกว่ามั่นคงถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยผ่านเข้ามามากมายก็ตามค่ะพอหลังจากที่เห็นคลิปนะคะของครูเต้ยกับน้องน้ำนี้แล้วเนี่ยก็มีแฟนคลับเขาเข้ามาแสดงความเห็นด้วยอย่างคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับรายนี้ที่หลายๆคนก็เข้ามากดไลค์กันเลยเนี่ยก็คือบอกว่าน้องเนี่ยก็แค่เด็กคนหนึ่งที่มีความรักและทำเต็มที่กับความรักเหมือนคนอื่นๆค่ะปล่อยให้เด็กคนนี้เติบโตในทางของเขาเหมือนคนอื่นๆนะคะสงสารน้องและก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็น top comment ที่มีหลายๆคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับครูเต้ยกับน้องน้ำนะคะตอนนี้เรียกว่า ยังรักกันดีนะคะ ใครที่อยากเห็นความน่ารักของคู่นี้ เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกมากมายค่ะ ออกมาให้เราได้เห็นกันอีกอย่างแน่นอน